สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งใช่ไหมสองสอง เดือนกันยานะครับ เอานี้มาดูละ หุ้นตัวใหญ่ๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่มีคนถามมานะครับ อลองดูกันปตท จริงๆปตทเนี่ย ถ้าคุณ อ่าเวลาเล่นนะครับ ง่ายๆเลยนะ ถ้าทำอะไรไม่ถูกนะครับ ตี trend line เข้าไปนะครับ ตีอย่างเงี้ยจากจุดต่ำสุดสองจุดก็ได้ให้สาม สามจุดก็ดีนะครับ ตีอย่างเงี้ยจริงๆ แนวรับก็ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับสามสิบสี่บาท ต้องเอาให้อยู่นะ แต่จริงๆเนี่ยถ้าคนเล่น day trade นะครับ เขาจะตีเส้นนี้นะครับ ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ได้หรือหกสิบนาทีตรงเนี้ยหลุดตรงนี้เขาไม่เขาเขาเขาไม่อยู่นะครับ ตั้งแต่ สามสิบห้าจุดห้า ตอนนี้เหลือสามสิบห้าแล้ว ถามว่าทรงเป็นยังไง อ่าใน week เนี่ยยังถือว่ายังโอเคอยู่นะ ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แต่ในใน day เริ่มจะดูไม่ดีแล้ว เริ่มจะนะครับ แต่ก็สำหรับผมคิดว่า ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะ ถ้าคุณจะเล่นจริงๆอ่ะคุณซื้อสามสี่ อันนี้จะไม่วันนี้จะไม่พูดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะ ผมใช้หนึ่งร้อยยี่สิบ time frame นะครับ มีคนถามว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมันใช้ นานแค่ไหน จริงๆ วันหนึ่งลำบากนะ ผมว่าสามวันประมาณเนี่ยซื้อแล้วสามวันสามวัน หลายๆตัวในนี้นะครับ อย่าง EA เนี่ย อย่าอย่าพูดอย่าค่อยพูดถึง EA แล้วกัน ผมซื้อไว้ ไม่ได้ดูอยู่สี่วันนะ เต็มๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับมัน เดี๋ยวค่อยมาพูดถึง EA แล้วกัน หรือ TLI อย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณใช้หกสิบใช้สามสิบนาทีสามสิบนาทีเนี่ย จริงๆใช้วันหนึ่งก็ได้ แต่มันไม่เหมาะนะ ผมผมว่าสามสิบนาทีเหมาะเล่นกับ ที เฟก หรือเล่นกับค่าเงินบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อของ ค่าเงินบาทไม่ต้องไปเล่นพวก Binance นะเล่นพวก ไม่ใช่ เล่นพวกอะไรนะ เอ็กซ์ เอ็ม Exness เล่นของมึงของ ของเซตเรานี่แหละใน ที เฟก เรานะครับเขาก็มีค่าเงินบาทมีทองให้เล่น แต่ทองมันไม่ค่อยค่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะก็ก็โอเคเล่นได้ จะมีพรีเมียมนิดหน่อย นะครับเล่นจริงๆเล่นของไทยนี่แหละไปเล่นพวกนั้นเลยนะครับพวกนั้นเล่นลำบากนะแล้ว leverage มันสูงนะเจ็ดสิบเจ็ดเท่าอย่างน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เขาเล่นกันสองร้อย สองร้อยห้าสิบใช่ป่ะ อ่ามาดูนี่นะครับ ใน week อย่างที่บอกมันก็ยังโอเคอยู่ใน day เริ่มดูตรงนี้ถ้าคนเล่น day trade ไม่นะครับ แต่ถ้าคนเล่นโฮยาวๆผมว่าสามสี่เป็นจุดที่น่าซื้อนะ ต้องยืนได้อยู่นะครับ volume แหมเมื่อวานวันวันพฤหัสถือว่าสูง ก็แต่วันศุกร์ก็ถือว่าโอเค นะครับ รอดูแล้วกันไม่ต้องรีบนะครับ มาดู EA แล้วกัน เนี่ย EA นะครับ ใน week เนี่ยถือว่าแย่นะมันตรงข้ามปตทนะ ถ้าใครถามว่าอะไรสวยกัน ใน day ใช่ EA สวยกว่า แต่ใน week ถือว่าไม่ได้สวยนะ ถือว่าพยายามจะโผล่เหนือน้ำยังอยู่จะเป็นขาลงอยู่ ถ้าคุณตี trend line อย่างนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยใน week เห็นไหม มันเพิ่งเบรกแรกมันเบรกขึ้นมาเนี่ย สังเกตนะ เวลามันจะทำจะโพลเหนือน้ำมันจะไม่มีครั้งเดียวนะครับ ถ้าครั้งเดียวได้ได้ถือว่าโชคดี ส่วนใหญ่จะไปแล้วยงลงมาใหม่แล้วจะเบรกใหม่ ถ้าเบรกก็คือตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของมันของรอบนี้ หกห้าสองห้า ไอ้เจ็ดห้าดิครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ มันจะทำเป็นแบบ double bottom triple top triple bottom อะไรอย่างเงี้ย สาม สามหัว สามตูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นไปเรื่อยหรือสองก็ได้ ใน day เนี่ย แต่ใน day นี้คือมันมันเชื่อมกันนะครับ ใน day คุณก็ เนี่ยสั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ เล่นเขาเรียกว่า trend line โง่ๆนะสำหรับผมเนี่ย เบรกด้วยคุณก็ซื้อ ได้กี่บาทอ่ะ หกบาทเจ็ดบาทนะ สังเกตว่า ผมซื้อตรงนี้ผมซื้อแท่งนี้ แล้วผมก็ไม่ได้อีกสี่วันผมไม่ทำอะไรเลย จนผมมาขายประมาณ แท่งนี้สองแท่งนี้จำไม่ได้ละ น่าจะเป็นวันอังคารนะครับ สี่วัน ผมก็คุยกับเพื่อนบอกว่า ผมซื้ออ่าแมคโคร กับไอ้ตัวเนี้ย แล้วสี่วันมาเจอกันห้าวัน จะไม่ทำอะไรกันจะไม่คือเวลาไม่ได้ดูไม่ใช่ เทรดจะต้องอยู่หน้าจอนะครับ จะไม่อยู่กับมือถือนะไม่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 เคยนะครับ นานๆที ต้องเห็นเห็นกราฟเห็นอะไรเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปแล้วขายไป แล้ววันศุกร์ก็มามาซื้อคืนนะครับ สักราคาหนึ่งแถวๆเนี้ยถือว่าน่าซื้อไหมจริงๆ ก็เราซื้อเราแบ่งไม้ซื้อเนี่ยสังเกตไหม EA นะครับจุดสี่จุดนะหนึ่งสองสามสี่นะ ถ้าลงมาในห้าสิบแปดคุณต้องซื้อนะครับ ถ้าคุณขายข้างบนไปแล้วเนี่ยยังไงผมก็จะ ทุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลย สมมติว่าผมผมขายเนี่ยเป็นร้อยหุ้นแถวๆนี้นะ ตรงนี้ผมซื้อไปสามสิบหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกหกสิบอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเนี่ยอาตีว่าหนึ่งในสาม อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะรอ ตรงเนี้ยถ้ามันลงมาจริงๆนะวันอาทิตย์หน้าลงมาถึงเนี้ย ผมเหมาหมดอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าซื้อคืน ก็ไม่เป็นไรนะครับแสดงว่าคุณขายได้หกสิบห้าแต่คุณมาซื้อเฉลี่ยคืนห้าสิบแปดบาท โอ้ตั้งหก หกเจ็ดบาทนะ แต่เฉลี่ยตรงนี้ไปก็อาจจะเหลือหกสิบต้นทุน ต้องกล้านะครับ แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปคุณก็ต้อง cut loss ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าอันนี้อันนี้อย่าให้ดูร้อยยี่สิบละกัน อันนี้มีมีมีเพื่อนถามมาว่าน่าน่าสนใจไหม ตัวอื่นไม่ดูนะครับ อันนี้เนี่ย ถามว่าไง โค้งลง เนี้ยเริ่มเริ่มไม่อยู่ตรงเนี้ย ถ้าดูใน ร้อยยี่สิบนาทีหกสิบสองต้องเอาให้อยู่นะครับแล้วถ้าไม่อยู่ตรงนี้ห้าสิบเก้า หรือจะห้าสิบหกประมาณนี้ พวกนี้เวลา ช่วงนี้นะครับ เวลาเล่น มันถือยาวลำบากนะ คุณจะถือยาวสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ย ผมว่ามัน มันไม่ค่อยได้อะไรนะครับ บางตัวเนี่ยถือสามวันอย่างบาบาเนี่ยสองวันสามวัน บี วาย ดี สาม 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 สามวันสี่วันเท่านั้นเองครับสองวันด้วยซ้ำไป กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแล้วนะครับ อืม ในในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผมว่ามันยังไม่ค่อยดี แต่ใน day มันมันสวย แต่มันข้อเสียคือใน week อะอย่างที่บอกนะครับ ใน week มัน มันยังไม่ใช่ขาขึ้นนะ คุณดูดีๆนะครับปตทเนี่ย ถ้าจะเล่นเนี่ยนะผมแนะนำนะ เล่นปตทดีกว่า หรือคุณจะไปดูBANPUนะครับ BANPUนี้ตอนนี้แย่มากนะ นะครับ ลองดู ดูBANPU week ก็แย่ day ก็แย่แย่นะครับ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น อันนี้ไม่ทราบนะครับ อ่ายิงเส้นมันต้อง มันเลื่อนมานะครับตรงนี้นะ เนี่ยต้องทะลุนี้ไปถึงจะจบในโน้ตขาลงใน day นะในดูดู week ดิครับ เขาเรียกว่าโอ้โห ดูไม่จืดนะครับ ตรงนี้เอาให้อยู่นะแปดบาท ถ้าอยู่ก็โชคดีไป แต่ถ้าไม่อยู่นี่ตัวใครตัวมันแต่มันจะเกิดสังเกตไหมใน week ผมว่าลงมาทะลุแปดบาทเนี่ยเกิด อ่า convergence นะครับ เห็นไหมฮะราคาลงลงเกิน แต่อันนี้ไม่ลงดูท่าทางนั้นไม่น่าถึงนะ นอกจากเขาจะเลี้ยงไข่ไปอีกสามสี่แท่ง อันเนี้ยแต่ถ้าแท่งหน้าเนี่ย ลงมาแบบแท่งเดียว week หน้านะครับ ผมว่าอันเนี้ย อาร์ เอส ไอ ไม่มีทางต่ำกว่า ยี่สิบสอง แต่ถ้าเขาเลี้ยงมาได้สามแท่งสี่แท่งก็คืออีกเดือนหนึ่งประมาณตุลา ผมว่าอันนั้นหนัก อันนี้ไม่ทราบ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถามว่าน่าเล่นไหม อันนี้เล่นเด้งสั้นๆนะครับ ถ้าคุณซื้อตรงเนี้ย แถวๆเนี้ยผมว่า เฮ้ยมันก็มันแต่มันหลุดโลตรงนี้มาแล้วไงแปดห้าห้าจริงๆไม่ควรซื้อ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราขายในกรอบบนหรือแถวๆไหนไปอย่างเงี้ย คุณซื้อไปแล้วคุณไปขายประมาณเนี้ยไม่เกินแปดบาทแปดสิบห้า แปดสิบอย่างเงี้ยห้าสิบตังค์ถามว่าคุ้มไหม แต่ downside อยู่ประมาณนี้นะครับได้สามสิบห้าตังค์ผมว่าตรงนี้น่าจะเอาอยู่นะ เจ็ดเก้าศูนย์เก้าห้า แต่ upside ก็อยู่ประมาณไม่เกินเก้าบาทเนี่ย คือเราจะเสียประมาณสามสิบห้าตังค์แต่ถ้าได้ประมาณ อ่าหกสิบห้าตังค์มันก็น่าน่าเสี่ยงดูเหมือนกันนะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้คุณต้องหนีนะครับเจ็ดเก้าศูนย์ประมาณเนี้ยเก้าห้าเก้าศูนย์ ในสามตัวทั้งหมดนะครับ ปตทสวยที่สุดนะ ถ้าโดยภาพรวมๆนะครับ ปตท day ดูดี ไอ้ไม่ดี week ดูดีอยู่ แต่ EA week ไม่ดี day ดูดี อันนี้ แย่ทั้ง week ทั้ง day นะครับ BANPU ใครจะซื้อระวัง แต่มัน มันก็เป็นจุดที่ว่า พร้อมจะเด้งเสมอนะ อาจจะเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ รอดูแล้วกัน คุณดู volume มันดิ เนี่ยสามแท่งสองแท่งเนี่ยเยอะนะ เล่นพวกนี้ต้องต้องเร็วนะครับ เป็นไงว่าถ้ามันลงมาจริงๆเราต้องกล้านะครับ แต่ตอนเนี้ย รูปทรงไม่ดีจริงๆ ถือว่าเสียแล้ว นะครับ อันนี้บอกไม่ได้นะมีเพื่อนถามมาว่าน่าไหมผมว่าทรงไม่ดี แต่ก็น่าซื้อน่าสนใจนะเล่นเด้ง แต่ถ้ามันหลุดหลุดนี้ไปคุณก็ต้องหนีนะ สาม BDMS อีกตัวหนึ่ง BDMS เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากนะครับ แต่มันเป็นเหมือนปตทสมัยก่อนคือไม่มีเทรนด์ เป็นแบบติดชึ่งขึ้นลงดู อาร์ เอส ไอ นะครับใน day นะง่ายๆนะมันก็คล้ายๆอย่างเงี้ย คุณเล่นอยู่ในกรอบนี่คุณดู อาร์ เอส ไอ ง่ายๆเนี่ยนะครับ ชนชนชน ใน week ไม่ต้องดู อาร์ เอส ไอ นะ ใน week เชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ถ้ามันอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยลงมาในกรอบล่างหรือกรอบบนเต็มๆ แต่ใน day เนี่ยใช้ได้เลย อันนี้ให้ดูแล้วกัน ผมอธิบายกับเขาทาง โทรศัพท์ว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาอาจจะไม่เห็นภาพเลยให้ดูนะครับ แต่ กรณีที่มันเป็น sideway อาร์ เอส ไอ ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นเทรนอย่างเงี้ยคุณดูนะใน week เนี่ย ตั้งแต่สองสองกุมภาถึงเนี้ย เกือบปีอ่ะ อาร์ เอส ไอ ใช้ไม่ได้นะครับ ลงมาสัมผัสห้าสิบเด้งต่อนะครับ ไม่ใช่ว่า อันเนี้ยขึ้นไปนะครับตัวอย่างเงี้ยใน week สิบแปดเมษาสงกรานต์เนี่ย มันแค่ย่อตัวลงมาเพื่อจะไปต่อนะครับ ต้องแยกออกนะ ถ้าเป็นเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน คุณไม่ต้องใช้ อาร์ เอส ไอ เลย คุณใช้เส้นค่าเฉลี่ย นะครับ หรือ modify อะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรือคุณดู pattern มันเป็น zigzag ก็ได้ นะครับ ทรงอ่าเดี๋ยวจะบอกแนวรับแนวต้านมัน ผมว่า ตรงเนี้ย ยี่หกห้าศูนย์จะให้หลุดเด็ดขาดนะ หลุดไปโอ้โหผมว่าเสียหายหลายแสนนะ ถามว่าตอนเนี้ยทรงอย่างเงี้ยคือ กรอบถามว่ากล้าเล่นไหมยังนะครับ ผมจะไปรอรับ ข้างล่าง รอให้ อาร์ เอส ไอ มันต่ำๆก่อน นะครับ แต่ตอนเนี้ยสถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วนะครับ คุณสังเกตไหมใน week มันเริ่ม อาร์ เอส ไอ มันเริ่มต่ำกว่าห้าสิบนะเส้นนี้คือห้าสิบนะ ตอนนี้สังเกตไหมพยายามจะเด้งขึ้นไปชนชนแล้วลง อย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ แสดงว่า อาจจะมีอะไรไม่ดีกับเขา หรือเจ้ากำลังจะปล่อยของ ถ้าเป็นกราฟที่ดีนะครับใน week อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่กรอบบนนะ ขึ้นไปชนลงมาเหลื่อมห้าสิบนิดหน่อยไม่เป็นไรสังเกตเลยอ่าผมให้คุณดูเลย เอาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้านะครับ สี่ปี สังเกตดิ มันเป็น อาร์ เอส ไอ เป็นยังไง อยู่กรอบบนซะส่วนใหญ่นะไม่อยู่แค่ไม่กี่ขยักที่อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็ถือว่า จริงๆก็นับนะครับ แต่จริงๆ บางคนเขาไม่นับก็ได้ เพราะว่ามันมันเหลื่อมนิดหน่อยนะครับ เนี่ย กราฟที่ดีนะครับ จะต้อง อาร์ เอส ไอ จะต้อง อยู่ในกรอบบน ไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่นะ จะดูขาขึ้นขาลง ถ้าอยู่เหนือ ห้าสิบ ก็คือเหนือน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่ารอดูไว้ก่อนดีกว่า รอ อาร์ เอส ไอ มันมาแบบ oversold หนักๆ แต่ใน week นี่ห้ามห้ามหลุดนี่นะ หลุดนี่เกมเปลี่ยนนะ OR นี่ก็มีคนถามมา อืม OR เนี่ยมันจุดที่มองจุดแรกนะครับ คุณจะเห็นเลยว่า ถ้าคุณเล่น อ่า มานานๆ คุณจะเห็น ใน week เนี่ย คุณจะเห็นอะไรหรือเปล่า bullish convergence นะครับ เนี่ยราคาลงเห็นไหมนะช่วงนี้ สิบสาม มีนาเราราคาเท่าเดิม ตรงนี้ยังไม่เกือบไม่เท่าเดิม แต่ตรงนี้เกิดแล้วนะครับ ตรงนี้ลองดูนะครับ มาให้มันทะลุลงมาสักสิบเก้าบาทห้าสิบแล้ว อาร์ เอส ไอ ไม่ลงมาต่ำกว่าเส้นนี้ ผมว่าถือว่าใช้ได้ แสดงว่า จุดนี้เป็นจุดที่น่าซื้อนะ ถ้ามีคนถามว่า อ่าจะเล่นแบบ วี ไอ ผมพูดตรงๆนะ OR ก็เป็นตัวหนึ่งนะ วี ไอ คือคุณใช้ week นะครับ คุณไม่ต้องไม่ต้องไปใช้ หกสิบ นาทีนะ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีไม่ใช่ วี ไอ นะครับเขาเรียกไวๆนะ ไอ้พวก หกสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เล่น สองสาม วันขาย สี่ วันขายอะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้าไม่มีเวลาเนี่ย ผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ Day ผมว่าใช้คู่กับ week ก็ได้นะ ก็คือกราฟ pattern พวกนี้นะครับ แต่มีข้อแม้อันเดียวห้ามหลุดเนี่ย สิบเก้าจุดหก low เก่าของเขา ใน day เนี่ยมันดูเห็นคุณสังเกตเดี๋ยวตั้งแต่ สองสองพฤศจิกาเนี่ย ดูในกรอบล่างจะเยอะนะแสดงว่าหุ้นมันถูกบีบลงมา ถูกถูกกระทืบลงมาเนี่ย ใน week เนี่ยชัดเจนนะครับ คุณดูนะตั้งแต่เข้าตลาดมาเลย มีขึ้นไปเหนือน้ำอยู่แค่สองขยักนะ คุณดูดิ แล้วลงมากี่ขยักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยข้างล่างอันนี้เราไม่นับแล้วกัน เพราะมันมันเหลื่อมนิดนึง เอาเอาแบบลงมาแบบสามสิบยี่สิบไอซ์ไซเจ็ดครั้งแต่ขึ้นไปสองครั้งอ่ะคุณคิดว่าหุ้นมันมันดีไหม คือตอนแต่ตอนนี้มันมันจะเกิดอ่าอย่างที่บอก convergence นะครับ มันอาจจะเป็นจุดที่ซื้อ แต่คุณไม่ใช่คือซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คุณมีผมว่าซื้อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนลองของก่อน ถ้าจะซื้อนะรอมันเกิด ตรงนี้ผมว่าอย่างนะร้อยใกล้เส้นเนี่ยครับไม่ต้องรีบ อ่า ตรงนี้ True อันนี้ไม่มีใครถามนะ ผมมีคนถามมาเยอะบอกว่าช่วยอธิบาย ผมก็ไม่ค่อยได้พูดถึงนะ เพราะผมบอกว่าไอ้ตอนที่มันรวมเนี่ย ไอ้กราฟเนี่ยมัน มันดันเอาอันนี้มาคิดไง จริงๆมันไม่ควรนะทำให้ไอ้ช่วงเนี้ยตั้งแต่กุมภาเนี่ยตั้งต้นปีเนี่ยกราฟมันมันไม่ค่อย work อะสำหรับผมนะ มันควรจะตัดทิ้งไปเลยนะ อีฟินธุรกิจตัดทิ้งนะ ไอ้กรอบกรอบก่อนที่จะรวมดีแท็กนะคือถ้าตัดทิ้งไปเราก็ไม่ใช่ week มา อันนี้มันมันทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะมันเอามารวมกัน คุณดูนะ ใน week เนี่ย มันสามารถยืนตรงนี้ได้ ผมว่าโอเคนะเนี่ย คุณดู day ๆก็ได้นะ ชัดเจนนะครับ ตี trend line สองเส้น ตรงเนี้ยถ้ายืนตรงนี้ได้นะหกเจ็ดห้าประมาณนี้นะครับ แล้วสามารถเบรกข้างบนไม่ได้ ผมว่าจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ของเขาเลยนะครับสังเกตไหมหุ้นหลายๆตัวที่ขึ้นมา อ่า TRUE ไม่ขึ้นนะ ตั้งแต่ตรงนี้แหละ อันนี้เล่นเล่นได้นะสำหรับผมนะ ให้ผมให้ดูแล้วกันว่าผมรออยู่ ถามว่าน่าน่าสนใจไหมจริงๆตอนนี้อ่าให้ผมร้อยยี่สิบแล้วกัน เพราะผมใช้ร้อยยี่สิบในการเล่นนะ เนี่ยถ้าคุณดูกรอบเนี่ยนะครับ ก็โอเคนะ ขึ้นไปอยู่กรอบบน พอๆจริงๆกรอบบนมากกรอบล่างนะ ตั้งแต่กุมภาไอ้กรกฎาแล้วลากมาไม่หลุดตรงนี้ก็ประมาณห้า มาเนี่ยเจ็ดห้าแปดศูนย์เนี่ยไม่หลุด แต่ในในหนึ่งร้อยยี่สิบนาที อาร์ เอส ไอ ใช้ พอสังเขปนะไม่ต้องไปเชื่อมันมากนะครับ เพราะว่ามัน มันเกิดอ่า overbought oversold บ่อยมาก แต่ถ้าใน day ใน week เนี่ย อ่าไอช่วงที่มันเกิด overbought oversold เนี่ย ขยับมันอ่ะ มันจะใช้เวลานาน แต่ในในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีบางทีสองวันสามวันเกิดทีอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้พอสมควรนะครับ อันนี้อาจจะบางทีอาจจะต้อง ลืมมันไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ก็เราก็เป็น pattern เดียวกันเป็น default ตั้งไว้อย่างนี้ให้เหมือนกัน นะครับ รอดูแล้วกันถ้าไม่หลุด ผมว่ารอ volume เข้ามาแล้วก็ค่อยเล่นกับมัน อ่า WHA จำได้ไหมครับ ผมเคยบอกว่า น่าจะหลายครั้งนะ ตรงนี้ ทะลุสี่ประมาณ อ่าเจ็ดศูนย์ ถ้ามีอยู่ต้องโฮนะ เนี่ยพอทะลุตรงนี้ไปนะครับ มันทำ all time high แหละให้ผมมาดู week นะ เฮ้ยไม่ใช่ all time high ว่ะ อ่า week จริงๆมีตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง สองเส้น ถ้าใน day นะครับ แต่พอ week แต่ทะลุห้าบาทคุณก็ต้องโฮไปเรื่อยๆนะครับ มันมี day คือตรงนี้นะครับ สี่เจ็ดศูนย์ หกแปดเจ็ดศูนย์ โทรไป แต่ถ้าจะให้ชัวร์ต้อง week week คือทะลุห้าบาท ถ้าถามว่าทำยังไง ถ้ามีคนถามว่า จะซื้อตรงนี้ดีไหม ผมว่า ผมว่ากราฟมันสวยมากนะ เนี่ย แต่มันมันซื้อเยอะไปหน่อยอ่ะ คุณสังเกตดิ ต่อให้มันเป็นขาขึ้นยังไงนะครับ หุ้นตัวใหญ่ๆ คุณไม่ขาย ฝรั่งก็ขาย กองทุนก็ขาย เยอะก็ต้องย่อลงมาแถวๆนี้ห้าสิบ ผมว่า เอ่อ ถ้า อืม ถ้าตรงเนี้ยเนี่ยแท่งเทียนนะครับ ในแดงเกิดแล้วนะครับ ใน week ใน day เนี่ยเริ่มจะไม่ไปไหนแล้ว แต่ถามว่าพักตัวลงมา ถ้า day day ห้าบาทผมว่ารับได้ ถ้าจะเล่น day trade นะฮะเล่นสั้นๆ ไม่ใช่ day trade มานะสองสามวัน แต่จะให้ชัวร์จริงๆผมว่า สี่หกแปด เป็นผมนะ บางคนบอกว่า เฮ้ย กราฟอย่างเงี้ย อ่านข่าวมา มันโหมีนู่นนู่นนี่นี่ แต่ผมไม่ได้อ่านข่าวไง ผมดูตามกราฟ ถ้าตอนเนี้ย จุดที่เข้าไปมันถือว่าก็จุดที่เข้าได้นะ ราคานี้ เพียงแต่ว่าแต่กำไรอ่ะ เราจะรู้ได้ไงมันจะลากขึ้นไปต่อ นึกออกไหมครับ จุดมันไม่ได้เปรียบไง แต่ก็ยังดีกว่าที่เราจะไปเล่นBANPU นึกออกไหมครับ BANPU เป็นขาลงเต็มตัว มันกลับกันน่ะ เวลาหุ้นเป็นขาลงเนี่ย เขาจะไม่มันไล่ราคา มันไม่ใช่หุ้นปั่นนะครับ มันจะไล่ราคาแบบเป็น V shape กลับไป เหมือนหุ้นปั่น มันจะต้องทำสองถามฐานเสมอ นะครับ ก็ยังยืนยันว่าBANPUไม่น่าเล่น แต่อาจจะเด้งระหว่างวันได้ หรือจะมีข่าวดี โอ้โห นู่นนี่อะไรก็ว่าไป นั่นเรามีทางรู้นะครับ ไอ้เรื่องนี้เราไม่ใช่จิ้งจกในห้องประชุมนะ เราจะรู้ได้ว่ามันจะมีข่าวอะไรนะ ไม่ใช่เป็นญาติเขา เขาไม่มีทาง ร่วมถึงเรานะ เราก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ คือดูแต่กราฟ เนี่ยนะครับ ก็ถามว่าให้เล่นไหมผมว่าถ้าเทียบกับBANPUตรงนี้น่าเล่นกว่าแต่ถ้าถามว่ามีทางเลือกอื่นไหม ผมก็ยังคิดว่า มันแพงไปสำหรับผมตรงนี้แต่กราฟมันสวยนะอยากขอดูวิธีกันนะครับไอ้ดูมัน เนี่ย มันมันก็ อ่ะคุณดูแล้วกัน เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆถ้ามันอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ต้องย่อนะครับ ไม่ใช่หุ้นปั่นนะอย่าลืมนะไม่ใช่หุ้นปั่นไม่ใช่ เจ ที เอส ไม่ใช่ แรบบิทอะไรอย่างเงี้ยคือ ฝรั่งเขาไม่มายุ่งกองทุนมายุ่งเจ้าเจ้ากับรายย่อยดวลกันเองอ่ะง่ายๆนะครับเจ้ามือรายใหญ่กับรายย่อยแค่นี้เองฝรั่งกับกองทุนเขาไม่มายุ่งอยู่แล้วหุ้นแรบบิทหุ้น อ่าพวกปั่นทั้งหลายอ่ะ นะครับจริงๆแรบบิทก็เป็นหุ้นพื้นฐานดีนะเจ้าของมีสกุลชาติ แต่ก็กำไรไม่มี นะครับถามว่าเสี่ยง รอหน่อยอ่ามาดู TLI คุณดูดิ แต่แต่เข้ากับลงมาเลยตื้อตลอดนะครับเนี่ยเพิ่งมา week เนี่ย อันนี้ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องดู week นะครับเพราะมันเพราะมันน้อยไป เป็นผมผมให้ดูผมก็เล่น pattern อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมันเพิ่งเข้าเห็นไหม ถ้าคุณดูสองชั่วโมงนะ อ่าดูเรียงกันก็ได้ จุดเนี้ย เป็นจุดที่คุณห้ามขายเด็ดขาด ปล่อยไปเลยนะครับแต่ถามว่าจุดแล้วถ้าตี trend line นะ นี่นี่นะครับมีจุดเข้าสองจุดนะ ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าเข้าตรงนี้ก็โชคดีไปแล้ววิ่งไป ถามไงผมมีทำไงผมปล่อยหมดนะ ผมคิดว่าอย่างนี้ การขึ้นเนี่ยครั้งแรกของมันขึ้นแรงเกินไป มันอาจจะไปต่อก็ได้นะครับ เพราะอันนี้ผมไม่ทราบแต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องย่อ นึกออกไหมครับย่อมาตรงไหน อ่า สิบเอ็ดจุดห้าจุดหก เป็นจุดรับจุดแรก แต่ใจจริงอะผมอยากให้มันลงลึกๆตรงนี้เลย เพราะตอนนี้เราไม่มีของนะครับ มัน ถามว่า ไปต่อไหมจริงๆอะถ้าตามหลักอะมันสามารถขึ้นไปถึงนี่เลยนะ สิบสามจุดสี่ นะครับสบายๆอีกบาทนึงเนี่ย ก็อยู่ที่จ้าดูวอลุ่มมันก็เริ่มมาแล้วแต่ผมคิดว่ามันเป็นหุ้นตัวใหญ่ หุ้นพื้นฐานนะครับจะลากขาเดียวไปมันก็กระไรอยู่นะ ก็คือตามกราฟอะ สังเกตดิหุ้นมันเป็นขาลงมายาวนานนะครับคุณจะขึ้นรอบเดียวเป็น V shape เลยอะ เอาอย่างนั้นจริงๆก็ทำได้แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ เราก็ขายไว้ก่อนคุณคิดดูจากตรงนี้มันตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว เราก็ไม่ได้โลภมากนะครับก็ปล่อยมันไป ถ้าคุณจะซื้อแล้วคุณตีสังเกตไหม หุ้นอย่างนี้นะครับคุณตี trend line ไม่ได้นะมันชันเกินไปไหมครับ คือขึ้นแรงเกินอย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ยลำบากระวังไว้นะครับเวลาลงก็จะลงรุนแรง นะครับ ก็ อืมไม่รู้สิมีคนถามว่าน่าซื้อไหมผมว่า เป็นไม่เอาก็ผมขายวันศุกร์ขายหมดอ่ะ เออแต่มันถามว่า ขายหมูไหมผมก็ไม่แน่ใจนะมันอาจจะไปสิบสามบาทอาทิตย์หน้าก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อของพวกนี้ มันไม่มีถูกเสมอหรอกขอให้ คุณได้กำไรคุณก็พอแล้วอย่าขาดทุนนะครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะอ่ามาดู ORI นะครับ Origin ใช่ไหมอันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ เพื่อนถามมาว่าเป็นยังไง เอ้ยในวีคเหรอ อืมเป็นครั้งแรกนะเปิดมายังไม่ได้ดูนะครับไม่เคยเห็นเดี๋ยวขอดูมันดีครับ อ่ะเพิ่งเข้าหนึ่งหกอ่ะอ๋อหนึ่งมัน เฮ้ยถ้าในมันเนี่ยมันเหมือนกับทักหาตรงนี้นะในมันไม่ให้หลุด เก้าบาทสี่สิบประมาณเนี้ย แต่หุ้นอสังหาพูดตรงๆนะ ผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ มีแลนด์แอนด์เฮาส์ ตัวแล้วก็มี เอส ซี แค่นี้เอง ซีรีเล่นเป็นชาติไปแล้วตั้งแต่สมัยก่อน สี่ห้า บาทนะแล้วก็ไม่เคยเล่นมานานมากมีแต่แลนด์เฮาส์กับ เอส ซี คุณดูแล้วกันซีรีกำไรโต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 แต่ราคาหุ้นถดถอยจากห้าบาทหกบาทมั้ง ทั้งที่กำไรมันก็ยังเหมือนเดิมนะผมก็ไม่รู้นะมันทำอะไรของมัน นะครับหรืออาจจะบอกที่ชูวิทย์บอกเป็นจริงก็ได้นะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยมาดู อ่า Origin ใครคุณคุณนะ ของตระกูล ลิปตพัลลภป่ะ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ชัวร์ ในวีคอะมันมันไม่มันยังไม่สวยอะนะครับมันแต่ข้อดีคือมันเพิ่งลงมาขยักแรกไม่มีอะไรนะครับจากนั้นก็ขึ้นมายาวนานเรียกว่าพักฐานก็ได้ แต่ใน day เนี่ยเริ่มสวยผมแนะนำอย่างนี้ละกัน เล่นสายเทคนิคนะครับ ทะลุ สิบจุดแปด คุณค่อย ค่อยค่อย follow buy ไปนะครับไปขาย สิบเอ็ดจุดห้า หรือกรอบบน นะครับ จริงๆเนี่ยนะถ้าเป็นสายเทคนิคนะครับทุนตัวไหนเล่นได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าเราจะชินกับตัวที่เราเล่นเนี่ยตัวนี้ไม่เคยเล่นนะจุดนี้เป็นจุดซื้อนะครับ สิบจุดห้า เออจริงๆมันน่าสนใจนะมันเพิ่งเบรกมา อ่ากี่แท่งเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแท่งก็ประมาณสองอาทิตย์ไม่เกินสองอาทิตย์ รอดูแล้วกันว่ามันจะสามารถขึ้นไปได้ไหมถ้าขึ้นตรงนี้ไปนะครับคุณต้อง follow buy ขึ้นไปถือว่าถ้าขึ้นไปจริงๆตรงนี้นะ สิบจุดเก้า ผมว่าตรงนี้เอาไม่อยู่นะ สิบเอ็ดจุดห้า อาจจะไปขายกรอบบนแล้วนะสิบสองกว่าต้องดู volume เนี่ยนะครับต้องเบรกพอ volume ใน week ถือว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ใน week นะมันก็ break trend line อันเดียวกันนะครับเส้นนี้ week กับ day ผมว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่อะไร รอมันเบรกแล้วกันเบรกแล้ว บางทีมันจะไม่ทันเอานะ โอเค มาดูตัวนี้ เซเว่น up ถามว่า เดี๋ยววีคนี้โคตรแย่นะ เหมือนงูจมอยู่ใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ดูดิ จมมาตั้งแต่ปีสองหนึ่ง ยัง ยังไม่ กินน้ำอิ่มนะ ยังไม่ขึ้นโผล่ขึ้นมานะ อันนี้ตี trend line ตีตีลำบากนะ อ่า นี่นะครับ ถ้าตีอย่างเงี้ยมันดู บางทีมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ แต่มันก็โอเคนะ เพราะมันตีข้างบนมันตีไม่ได้ไง เนี่ยทะลุหกสองขึ้นไปเนี่ย โอ้ย สวยงามงามกิ๊กนะ แต่มันถ้าตี trend line อย่างเงี้ยมันไม่ค่อย make sense นะ นี่แหละครับ อย่าให้มันเบรกขึ้นไปได้นะ หกสอง เออ คนถามมาก็โอเคนะ แต่ถ้า day นะครับ ขอให้เบรกตรงนี้ไป แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะ ห้าสิบหก ตังค์ คอยดูนะครับ อาทิตย์หน้า เขาไม่รู้ได้ข่าวอะไรมาหรอผมไม่ทราบนะ โดยแต่สังเกตดูนะ volume มา กรกฎามาติ่งหนึ่ง สิงหามาติ่งหนึ่ง อันนี้มาติ่งหนึ่งนะครับ เป็นสามกอง ตรงนี้เยอะสุดละ อ่า อย่างเงี้ยแล้วเขียวด้วย ก็จริงๆก็ ก็น่าสนใจ ถามว่ารอเบรกนี้ไปแล้วห้าหกห้าเจ็ดคุณซื้อไปเถอะ หรือถ้าเยอะชัวร์นะ รอจะรู้หกสิบเอ็ดไป รับรองวิ่งกระจายนะครับ อาจจะไม่เหมือนแท่งนี้ก็ได้นะ เนี่ย ตึกตึกอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไม่รู้นะ ตอนนี้เขาเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะ มันขายแก๊สขายน้ำใช่ไหม ใน day เริ่มเริ่มเนี่ยเนี่ย ถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ มันว่าเริ่มมาพักฐาน นะครับ โอเค ลองดูแล้วกัน ผมว่ามีหุ้นปั่นอยู่ตัวเดียวนะ ที่เหลือหุ้นพื้นฐานหมดเลย Origin ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นหุ้นพื้นฐานมานะ แต่ที่เหลือนอกนั้นนะเป็นหุ้นพื้นฐานสำหรับผมนะ เออ เล่นได้นะครับ ก็ระวังไว้หน่อย BANPU อะไรเงี้ย BANPU มันขาลงชัดเจน แต่ก็น่าสนใจคือถ้าถ้ามันเด้งมันก็เด้งแรงนะ มันพร้อมเด้งทุกเมื่อแหละ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ โอเคอันนี้ก็ระวังแล้วกัน ข่าวก็อย่า อย่าไปฟังมันมากนะ ผมว่าไม่แล้วแต่คนแล้วกัน อืม มันต้องใช้เวลานะ ถ้าจะดูกราฟอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบดูสองเดือนเป็นนะบางที โอ้ ดูเป็นปีนะครับ หลายปีนะ กว่าคุณจะเข้าใจอะไรเงี้ย โอเค แค่นี้แล้วกันครับคุณครับ